ทีวีสินแร่จิ๋วแต่แจ๋ว
วันนี้น้องกากับเบียร์มาทำอะไรคะ
มารดน้ำต้นไม้ค่ะ
นี่คือดอกอะไรคะ
ดอกทานตะวันค่ะ
ใครเริ่มต้นปลูกคนแรกคะ
คุณครูค่ะ
คุณครูชื่ออะไรคะ
ชื่อครูทรัพย์ค่ะ
แล้ววันนี้ น้องเบียร์กับการรดน้ำเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ใบที่แห้งเหี่ยวเราไม่ใช้นะคะ ตอนนี้น้องเบียร์กับน้องกาก็ กำลังรดน้ำต้นไม้นะคะ
แล้วกากับเบียร์จะปลูกต้นไม้ไปทำอะไรหรอคะ
เพื่อให้มันเจริญเติบโตค่ะ
โตแล้วสวยงามไหมคะ
บางต้นก็สวยงามค่ะ บางต้นก็ไม่สวยงามค่ะ
นี่คือต้นอะไรคะที่ปลูก
ต้นทานตะวันค่ะ
มีอีกไหมคะที่ปลูกค่ะ มีดอกไม้อะไรอีกไหมคะ
มีค่ะ ต้นกุหลาบค่ะ ไปดูกันค่ะ
กุหลาบขึ้นเยอะๆเลยนะคะนี่ใครฝีมือใครปลูกคะ
ครูโรจน์ค่ะ
แล้วใครเป็นคนดูแลคะ
หนูเองค่ะ
เก่งจังเลยสวย พอได้แล้ว
ดอกไม้มีประโยชน์ ผึ้งและคนนะคะ บ๊ายบาย
น้องแอนกำลังจะไปไหนแล้วคะ
กลับบ้านค่ะ มานานแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เป็นห่วงค่ะ
งั้นกลับเลยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย กลับบ้านปลอมๆ